ครับท่านผู้ชมครับที่ผมโปรยหัวข้อข่าวไว้ของจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดงานมหกรรมมหัศจรรย์นะครับแสงสีณศรีเทพสู่มรดกโลก The Magical ศรีเทพ to World Heritage กระตุ้นการท่องเที่ยวพร้อมต้อนรับครับให้อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพเป็นมรดกโลกครับ นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานเปิดงานมหัศจรรย์แสงสีณศรีเทพสู่มรดกโลก The Magical ศรีเทพ to World Heritage นะครับกระตุ้นการท่องเที่ยว พร้อมเสริมแรงหนุนอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์สู่มรดกโลก โดยมีนางสาวถาปณีเกียรติไพบูลย์รองผู้ว่าการด้านตลาดในประเทศนะครับททท.กล่าวรายงาน พร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นายกฤษคงเมืองหัวหน้าส่วนราชการและนักท่องเที่ยวเข้าร่วมงานนี้ งานมหัศจรรย์แสงสีณศรีเทพสู่มรดกโลกครับจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 29 ไปจนถึงวันที่ 3 กันยายน 2516 ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาครับณเขาคลังนอกอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์โดยจะมีรอบการแสดงไฮไลท์จัดขึ้น 4 รอบต่อวันครับได้แก่รอบที่ 1 เวลา 19 นาฬิการอบที่ 2 เวลา 19 นาฬิกา 30 นาทีรอบที่ 3 เวลา 20 นาฬิกาและรอบที่ 4 เวลา 20 นาฬิกา 30 นาทีทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับจะเล่าขานตำนานศรีเทพจากความเชื่อสู่ความศรัทธาของผู้คนในแถบลุ่มน้ำป่าสักจนก่อเกิดมรดกทางสถาปัตยกรรมและศิลปวัฒนธรรมที่มีคุณค่านำเสนอผ่านจอ LED ผสานผสมเทคนิคด้วยการใช้ระบบ Synchronized Lighting ครับเชื่อมการแสดงจุดฉายภาพสู่การแสดงแสงสีไว้ด้วยกันประกอบมหัศจรรย์แสงสี Lightning 7 จุดด้วยกันเปิดประวัติศาสตร์ด้วยการสัมผัสนะครับตำนานผ่านแสงสีแห่งความศรัทธาประกอบไปด้วยกี่จุดครับ
ประกอบไปด้วยจุดที่1นะครับศรีเทพเปิดรากฐานประวัติศาสตร์ มหัศจรรย์จุดที่2มหาสถูปศาสนสถานแห่งศรัทธา มหัศจรรย์จุดที่3ศาสนารุ่งโรจน์เมืองโบราณศรีเทพ มหัศจรรย์จุดที่4พฤกษาแห่งแสงสี มหัศจรรย์จุดที่5ภาคภูมิใจมรดกไทยเมืองศรีเทพ มหัศจรรย์จุดที่6แสงศิลป์สะท้อนความศรัทธา มหัศจรรย์จุดที่7ศิลปะรุ่งเรือง นอกจากนี้ครับยังมีการแสดงทางวัฒนธรรมและการแสดงดนตรี การจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนและอาหารพื้นถิ่น ผู้ที่สนใจสามารถเข้าชมบรรยากาศของแสงสีแห่งความศรัทธาได้ โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย โดยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ TAT Contact Center หรือโทร 1672 Travel Buddy อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนับเป็นแหล่งอารยธรรมที่สำคัญแห่งหนึ่งของประเทศไทย บริเวณอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพในปัจจุบันประกอบไปด้วย 2 ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกเป็นพื้นที่ในส่วนเมืองโบราณศรีเทพ ซึ่งมีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ 1,889 ไร่ มีลักษณะเป็นเมืองที่มีคูน้ำคันดินล้อมรอบแบบเมืองในวัฒนธรรมทวารวดี ที่ยังคงสามารถรักษารูปแบบแต่เดิมไว้ได้อย่างสมบูรณ์มากที่สุด ส่วนที่2ครับเป็นพื้นที่ที่อยู่นอกเมืองโบราณศรีเทพ ซึ่งเท่าที่สามารถสำรวจได้ในปัจจุบันนั้น มีโบราณสถานที่ยังมิได้มีการขุดแต่งและบูรณะประมาณ 50 แห่ง และส่วนใหญ่ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของเมืองโบราณศรีเทพ โดยมีโบราณสถานเขาคลังนอกที่เป็นสถาปัตยกรรม เนื่องในวัฒนธรรมทวารวดีเช่นเดียวกันกับโบราณสถานเขาคลังใน ปัจจุบันครับทางผู้แทนของยูเนสโกได้ลงพื้นที่เพื่อประเมินความพร้อมทุกด้านแล้ว และกระบวนการขอขึ้นทะเบียนทั้งหมดได้รับการประเมิน และผ่านการตรวจสอบขั้นสุดท้ายแล้ว เตรียมขึ้นเป็นมรดกโลกในเดือนกันยายนนี้สำหรับผู้ที่สนใจเยี่ยมชมอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ จะเปิดให้บริการทุกวันครับในเวลาระหว่าง 8:30 น.ถึง 16:30 น.โดยไม่เว้นวันหยุดราชการและวันหยุดนักขัตฤกษ์